ในโอกาสวันเด็กแห่งชาติปีนี้นะคะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนำเด็กและเยาวชนดีเด่น และเด็กและเยาวชนที่นำชื่อเสียงมาสู่ประเทศชาติจากทุกสังกัดทั่วประเทศ เข้าเยี่ยมคารวะและรับโอวาทจากนายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีค่ะ ที่ตึกสันติไมตรีทำเนียบรัฐบาล ศาสตราจารย์ดร.นฤมล ภิญโญสินวัฒน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนำเด็กและเยาวชนดีเด่นจากทั่วประเทศที่นำชื่อเสียงมาสู่ประเทศชาติ เข้าเยี่ยมคารวะและรับโอวาทจากนายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรี พร้อมรับโล่รางวัลเนื่องในโอกาสวันเด็กแห่งชาติ 2569 นายอนุทินได้กล่าวต้อนรับเด็กและเยาวชนด้วยความยินดี พร้อมกับขอบคุณกระทรวงศึกษาธิการที่จัดกิจกรรมนี้และถือเป็นครั้งแรกในรัฐบาลชุดนี้ที่ได้ต้อนรับเด็กเยาวชนจำนวนมากแบบนี้ โดยได้ขอให้เด็กทุกคนนะคะ เก็บเกี่ยวประสบการณ์และใช้เป็นแรงบันดาลใจในการกำหนดเป้าหมายชีวิต นอกจากนี้ศาสตราจารย์ดร.นฤมลได้กล่าวโอวาทแก่เด็กๆว่า เราต้องเติบโตเป็นผู้ที่จะสร้างอนาคตให้ประเทศไทย โดยให้คำนึงถึงหน้าที่พลเมืองที่สำคัญ และต้องใช้สื่อและเทคโนโลยีอย่างมีสติเพื่อพัฒนาตนเอง และหากมีเรื่องที่ส่งผลกระทบจิตใจให้ปรึกษากับครอบครัวหรือผู้ที่ใกล้ชิด รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการท่านยังได้เชิญชวนเด็กๆร่วมกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติในวันที่ 10 มกราคมนี้ด้วยนะคะ โดยมีกิจกรรมต่างๆมากมายรวมถึงการนั่งเก้าอี้นายกรัฐมนตรีที่ทำเนียบรัฐบาลด้วยค่ะ และกิจกรรมสร้างสรรค์ต่างๆอีกมากมาย พร้อมกับของรางวัลอีกเป็นจำนวนมากด้วยนะคะ โดยสำหรับเด็กและเยาวชนที่ได้รับการคัดเลือกในปีนี้ได้รับการพิจารณาจาก 17 หน่วยงาน ที่คัดเลือกตามเกณฑ์ที่มีความประพฤติดี เรียนดี และเป็นแบบอย่างที่ดีในสังคม ทั้งด้านวิชาการ ศิลปวัฒนธรรม กีฬาและคุณธรรม กระทรวงศึกษาธิการยังได้จัดพิธีมอบเกียรติบัตรให้แก่เด็กและเยาวชนที่ทำความดีและนำชื่อเสียงมาสู่ประเทศชาติ รวม 2,833 คนเพื่อส่งเสริมให้เด็กและเยาวชนมีส่วนร่วมในการพัฒนาประเทศและเป็นกำลังสำคัญในอนาคต